สวัสดีครับผมนี่คือรายการ VGX-THE-DECK PROFILE นะครับสำหรับคลิปนี้ครับเป็นคลิปเป็นDeck สไปค์ บราเธอร์ แบบพรีเมียมนะครับของใหม่จากชุดตัวนี้เป็น promo จากชุด DP DS 01นะครับเป็นตัวข้างๆดีนะครับตัวนี้ ก็เทมันบอกว่าเมื่อ rear guard ของคุณโจมตีอยู่ดีนั้นบวกหมื่นเมื่อจะต่อสู้ ก็เอาไว้ใต้กองนะครับแล้วก็เทคด้านล่างก็เมื่อโจมตี soul blast หนึ่งค้นหาเกรด2จากกองการ์ดไม่เกิน2ใบ หรือต่ำกว่านะครับขอช่อง rear guard นั้นสลับกอง แล้วก็ rear guard ทั้งหมดได้ boost นะครับเป็นตัวนี้ข้างๆดีนะครับ ไม่ใช่หาเกรด3นะหาเกรด2หรือต่ำกว่านะครับตัวนี้ดี ก็มาดูกันซิว่าใน deck นั้นมีอะไรบ้างเลย ว้า ก็ตัวเริ่มจะไปไหนก็ได้แล้วแต่นะครับ over ไปเดียว ใช่ over ธรรมดา over ม่วงก็ได้นะครับ อันนี้จัดชุด VWS 07ก็ใส่คลิก3ใบนะครับรอ 4 PG ก็ V EP 0 1นะครับ4แล้วก็อันนี้จัดชุด DVS 0 1นะครับเป็นตัว ไอ้ปลาขีกาหรือปลาเอาไว้กันเจอผู้ตีแรงๆนะครับ แล้วก็จากชุด GPT 13 ก็ ใส่ไปเลยก็รู้อยู่ว่าเทคนิคใส่ไปเพราะว่าตัวนี้มันบอกว่าถ้าชาร์จก็คือเหมือนลงมาช่องในการจากกองหรือจากมือจากไหนก็ได้มามันอยู่ในสภาพชาร์จ เมื่อจบการต่อสู้เอาไว้ใต้กองนะครับ เทค GB 1ก็นำมือ1ใบเข้าโซ่เมื่ออย่างนี้ถูกไว้ใต้กองด้วยความสามารถจากช่อง rear guard ด้วยความสามารถ แล้วก็เลือก rear guard 1ใบ หมายถึงว่าเอา rear guard ที่ตีไปแล้วอะ เอาใบบายแล้วก็ call มาใหม่เลยนะครับตัวนี้ค่อนข้างดีเหตุผลใส่มาเท่านี้แหละ ต่อไปเกรดหนึ่งเกรดหนึ่งก็ใส่สัก10ใบนะครับอันนี้จากชุด VPT 10 ก็ เอาไว้เติมเอาหยิบ rear guard เข้าโซนะครับที่เป็นเกรด2สูงกว่า นะครับก็เทคก็รู้แล้วนะครับ ต่อไปจากชุด PT 10 เหมือนกันก็เปิด5หาเกรด3แล้วก็ตัวทิ้งท้ายจากชุด GTC เอ้ย GTCB 01 ก็ เป็นไปตัวทิ้งท้าย original ของ R นี่มาเลย2ตัวนี้ ชื่อเดียวกันก็ใส่เท่านี้แหละต่อไปจากชุด DVS 01 ก็ เอาไปเล่นคู่กับเกรด2กับเกรด3เช่น เรา call ตัวเรา ride หรือ call มาแล้ว call อันนี้ call มาทีหลัง อันนี้ครั้งที่1และครั้งที่2ก็ตีเสร็จเอา2ตัวนี้ไว้ใต้กล่องนะครับ ที่บอลใส่มาเท่านี้แหละ ต่อไปจากชุด VEP 01ก็รู้อยู่แล้วเทคนิคนะครับต่อไปอย่างนี้จากชุด DVS 03ก็ อันนี้ตีแถวหลังก็เข้าโซนะครับไอ้ตีแถวหลังแหละนะครับ ต่อไปอย่างนี้จากชุด VWS 10ก็ เอานี้เอาไว้ที่ผมบอกไปนะครับ พอไปเล่นคู่มันที่เกรด2เกรด1เมื่อกี้ครับ ต่อไปจากชุด VPT 10ก็ คอเกรด3นะครับ แต่นี่ไม่ค่อยใช้เท่าไหร่ เราใช้ตัวนี้นะครับ ต่อไปนี้จากชุด BPT 16ช้างแมมมอส ถ้าไม่มีก็เราจะใส่ตัวนี้แทนก็ได้นะครับ ไม่ว่าอะไรหรอก แต่คนนี้เอานี้ออกมาเพราะว่าเงินคือหงายแดมนะครับ ต่อไปอันนี้ปัดจากชุด VPT 10ก็ Rising Nova 4ใบนะครับ เอาไว้หยิบฟอส1 2 1กับ2นะครับ ต่อไปนี้จากชุด VWS 10ก็ เอาไว้หงายแดม <laughs> ตัวช่วงหงายแดมนะครับ ก็เผื่อถ้าเราเริ่มก่อนเราใช้ตัวนี้เทคก็เราใช้เทคนี้ตี อันนี้เข้าโซโจ1นะครับ ถ้าไม่มีมันมือก็ติดบาร์นี่ก็ไม่มีอะไรนะครับ แล้วไป G Zone นะครับ G Zone ของเราเราก็ใส่ จากชุด GPT 14 ก็ เซรอสนะครับ สีโรสสีม่วงนะครับ เซรอส เซรอสรองก็จากชุด GC CD 02นะครับ หรือก็ ไม่ใช่ V PS 0 P R V W S 01นะครับ ตัวนี้ก็ จะหา69ก็ได้ อันนี้หายากไปหน่อยนะครับ ใส่ไปเดียวก็ เอาไว้สไตร์เนี่ยเอาไว้เผื่อว่า มือเราไม่มีทิ้งไตก็เราใช้ตัวนี้ถ้ามันเราทิ้งไตเป็นช่องแวนเหมือนช่องแวนเอ้ยเหมือนชื่อแวนก็ สไตล์แล้วก็ลงมานะครับ เสร็จแล้วก็เอาเข้ากองเอ้ยกับ G Zone แล้วถ้าอยู่ใน G Zone นะมาสตาร์สไตล์ได้มันตรงไม่ต้องจ่ายคอนะครับ ในช่วง ride phase นะ ต่อไปจากชุด GFC 04ใบนี้ก็ เอาไว้ตอนช่วงปิดเกมนะครับ แต่ว่าไม่ค่อยใช้เท่าไหร่ แต่ว่าช่วงเอานี้ไว้สำรองไว้แต่มันบอกว่า เมื่อนี้โจมตีเลือก unit หนึ่งใบอยู่ในนั้นบวกหมื่นและได้ความสามารถนำ unit นี้และบนมือหนึ่งใบเข้าสู่ soul เมื่อตัวต่อสู้ unit นี้โจมตีหรือ boost คุณสามารถค้นหาจากกองการ์ดมาหนึ่งใบโคช่องในการจะนั่งสลับกอง อันนี้ข้างๆดี ต่อไปอย่างที่จากชุด GPT 13 ก็ เอาไว้ตอนที่ ช่วงปิดเกมนะครับ เหมือนกัน แต่ว่า ถ้าเราใบ3ใบจำนวนหนึ่งให้ส่วนบวก1นะครับ คือใบ4ใบก็ ขออนุญาตนะ ก็ห้ามมันตีหงายตัวเองแล้วก็เลือกการกี่ใบได้ใบอยู่ในนั้น ถ้าใบ3ใบแต่ว่าจวนหนึ่งเลือกการ์ดไม่มีอยู่ในนั้นไม่เกิน2ใบที่ไหนจากไปโซน ที่ง่ายอยู่ สมมติถ้ามี G โซนหงาย2ใบเท่ากับคอ4ใบนะครับ คอแตกต่างกันห้ามซ้ำที่นะครับ อันนี้จากชุด DPS 01ก็ เอาไว้ ช่วง ตอนช่วงเราสไตล์ได้ตัวนี้ก็ได้นะครับ หรือไม่ก็ถ้าเราสไตล์ไปแล้ว หรือจะสไตล์ตัวนี้ก็ได้นะครับ แถวนี้บอกอันนี้ลงไม่ใช่ อันนี้จากชุด V W S 01ก็เทคนี้ก็รู้แล้วนะครับ เอาไว้ จบเพิ่มมือ ต่อไปนี้จากชุด V W S 07ก็ ถ้านี้เหมือนเซอร์เคิลเรกาโจมตี มันจะมี marker ที่มันโจมตีไม่ hit soul blast สอนไง G zone จั่วหนึ่ง call มือหนึ่งใบนะครับ เอาไว้ถ้ามี soul เยอะเราก็ได้ตัวนี้ตีไปเลยนะครับเทพมันมาใช้เท่านี้ ทำไม G Guardian นะครับ จัดชุด GSC 04นะครับ อันนี้ไง G Zone แล้วก็ปวดช่องจำนวนที่ว่างอยู่บวกหมื่นนะครับ อันนี้จัดชุด DPS 01ก็ มาเทบอกว่า เมื่อลงมา ใน G Guardian ก็ว่าหนึ่งเรื่อง normal unit ไม่เกิน3ใบ เอาไว้ใต้กอง unit บวกชิลบวกฐานของมันของชิลอ่ะ เช่นถ้าหยิบเก็บ2เกรด1อ่ะ และเกรด0อ่ะ ก็ราวๆเป็น25,000และบวกนี้เป็น40,000เป็น40,000นะครับ ถ้ามาเอาเกรด3ถ้ามาเกรด3เก็บ1ใบขึ้นไปจวน1นำไปที่จุกนำอยู่นี่นำที่เรื่องนั้นเอาไว้ใต้กองนะครับ เอาไว้เพิ่มมือ อันนี้จากชุด G BT 13ก็ เอาไว้เก็บไว้ใต้กองนำเกรดอะไรก็ได้ ไม่แน่เป็น normal ก็ได้นะครับนำช่องหลอดหรือโซไม่ที่จะต่างกันเอาไว้ใต้กอง เชียร์บวกมือนะครับประมาณนี้ มาดู combo เถอะภาพมาแล้วมาดูเถอะ เอาดู combo ว่าเราจะได้อะไรมั่งมาดูกันเถอะว่า ขออนุญาตโจทย์สดๆนะครับ เราจะเปลี่ยนสัก5เกียร์3เราจะเป็นเราต้องเอา Rising Nova จะอยู่บนมือให้ได้นะครับ เอาประมาณนี้ ขออนุญาตเริ่มหลังก่อนนะครับ เริ่มเทิร์นมาจั่วนะครับ ถ้าเราเริ่มก่อนเราใช้นี้ ถ้าเริ่มหลังเราจะใช้นี้ เปิด5ไม่มี อันนี้ตีก่อน ไปเช็ครอ trigger พลังแวนจั่ว คู่แข่งตีมาเข้า2 damage แต่ เอาใหม่นะไม่เป็นไร โอ้พอดีไปเลย น่าเราจะได้ไปไหนก็ได้เราแนะนำว่า ride ตัวนี้ เทค กระบาลหนึ่ง เราจะ call ตัวนี้แล้ว call นี้เสร็จก็ soul blast หนึ่งนะครับ แล้วเรา call เขต3เทคลงมา soul blast ไงแนมนะครับ ก็ ประมาณนี้ เรานี่คอมนิเวอร์ตีแถวหลัง เอาแอนตีก่อน เราได้เช็ค ก็ไม่มี อันนี้ตีปุ๊บอันนี้21,000ตีตีเสร็จเอา2ตัวนี้ไว้ใต้กล่องนะครับ คู่แข่งตีมาก็เรากาด ไหมเรากาดก็ได้แต่เราไม่ต้องกาดเพราะว่าเบิร์น สัก2เดมฮิวพลังไว้ เราจะเอาสแตนเก็บไว้ใต้กล่องนะครับ หรือไม่ก็เอาช้างอ่ะเอาไว้ใต้กล่องเผื่อว่าเราจะได้ปาจีกา สแตน แอนจัว ไลท์ไลซิงโนวาฟอสเราจะให้ นี่นะครับแถวหลังเพราะเผื่อว่าเราจะได้ตีแรงสุดนะครับ สไตล์แรกเราทิ้งสไตล์ก็ แนะนำว่าเราเล่นตัวนี้ เทคนี้ก็เป็นเฟสก็เข้าสู่ เข้ามา ลงมาจากความสามารถก็บวกหมื่นนะครับเปิดเข้าไป แล้วก็คอมานะครับ ถ้าตีก็เป็นเพิ่มอีก20,000นะครับ ตี20,000ก็เป็น30,000ตีเสร็จเอาไว้ใต้กอง เช่นกัน30,000เอาไว้ใต้กอง อันนี้28,000ตี แล้วเทคสกิลโซบะ1คอ2ตัวมานะครับ จะคอเกต2หรือตั้งมาจากกองการ์ดไม่เกิน2ใบคอช่องในกาจากนั้นสลับกองเรียกการทั้งหมดได้บูทนะครับ เราจะคอตรงนี้แล้วก็ คอ2ตัวได้บูทจากนั้น2ตัวนี้ โซบะ2คอเกต3มา ก็จะ2ตัวนี้ในบูทนะครับก็โซบ้า2ก็โซบ้า1ไปเลย หงายแดมก็ ประมาณนี้ เราได้เช็ค คิดแวนสองข้างสกอนเช็คฟอนต์สแตนบวก5,000ข้างนี้ไปเลยให้ตี นะครับหรือให้5,000ข้างนี้ อันนี้เป็น 33,000ตีเสร็จอันนี้ไว้ใต้กล่อง อันนี้30,000 20,000 30,000 40,000ตีเสร็จเอาไว้ใต้กอง แล้วก็อันนี้20,000 30,000 35,000เป็น45,000นะครับ ตีเสร็จเอาไว้ใต้กองเท่าเดิมเหมือนกันนะครับ ก็คนบวกมันคู่แข่งตีมาก็เรา ซักปลาปลาตีกาไปเลย เป็นโกเลม เราเลือกเป็นในตัวนี้ ไว้ใต้กล่อง ดาเมจเนี่ยเช็ค แล้ว stand and draw King Strike ถ้าเราจะโจเพื่อมันเราไปสไตล์เป็นตัวนี้ ถ้าเราจะใช้2ตัวนี้แนะนำว่าถ้าไม่ใช้ก็แล้วแต่ผมไม่ใช้ตัวนี้เปลืองคอร์สเปลืองโซ่ เทค ก็กระบาล1หงายโจ3ใบนะครับ เอ้ยลืมเก็บโทษที ขึ้นลำบนคอมาสกิล กระบาล1เอาเข้าสู่คอเกต2 2ตัว60,000ก็แสงมันจ้าไปหน่อยนะครับขออภัยด้วย อันนี้ก็ขึ้นไปก่อน โอเคก็ อันนี้ตีก่อนถ้าคู่แข่งการ2ใบขึ้นไปเทคมันบอกว่า ถ้ามีการจำนวนคู่แข่งการเดียน2ใบในการการ ถ้า เมื่อจะ ขออนุญาตนะครับ ไม่ค่อยเล่นเท่าไหร่ถ้าจำนวนในการเล่นคู่แข่งมี2ใบหรือมากกว่าก็ว่า1นำเรียการ1ใบ1ใบเข้าสู่โซคอการ์ด1ใบ คือเอาตัวเนี้ยที่ตีเสร็จแล้วเข้าโซ แล้วคอเป็น ตัวนี้ ผมว่าเราจะบายคอนี้ อันนี้ก็ 28,000ตีเราได้เช็คสกอนเช็ครอส่งให้กระต่ายจั่ว สกอนเปิดเช็คก็ไม่มี อันนี้ก่อนข้างนี้38,000ก็ว่าไป อันนี้14,000ก็ตีเสร็จเทคก็อันนี้ไว้ใต้กอง เอามือหรือไว้ยัดโซ เราน่าจะเอาเป็นตัวเนี้ยเอาเข้าโซ ไปคอมา ก็20,000ตี ตีเสร็จก็ว่าไป ก็คอมโบมานี่แหละ ก็ถ้าเล่นผิดพลาดอะไร ขอไปนะครับ คลิปนี้นั่นขอตัวก่อนนะครับ สวัสดีครับผม อย่าลืมกดไลค์ให้ผมจะปืน